อันนี้แม่บุญธรรมพี่เมฆ
แม่บุญธรรม
เขารักกันมากเอออยู่เยอรมัน แล้ว
โอ้พระเอกคนนี้หล่อจังเลยดูหน้าไทยมากอะไรเงี้ยแล้วก็
พี่บอกไหม ไม่บอกเลยเหรอ
ป้ากินข้าวยัง
ป้าป้ากินข้าวยัง
ไปบอกป้ากินข้าวยังลูก
หึ บอกไหมไปบอกป้าป้าเปล่า
หืม
วันนี้ป้าป้าไม่บอกยายเลย
ไม่ไม่บอกอะไรเลย
เพราะเลยแสดงว่าทุกวันป้าป๋าบอกใช่ไหม
อืมวันแรกบอก
กี่ขวบแล้วคะ
มีเลขไหมมีเลขไหม
อ่าวันที่สิบกันยานี่สามขวบ
อ๋อสามขวบสิบกันยา
อืม ปากดีจะตายแล้วเนี่ย
อืม
คุยเก่งกำลังคุย
คุยเก่งเลยไปเคาะ
อืม
กำลังกำลังหลง
มาถึงมาถึงลงไปหาป้าป้าเลยเคาะลงอืม
ไปเคาะบอกไปเคาะบอกพ่อไปว่า อืม พ่อลงเลย
ป้าป้ากินข้าวนะป้าป้าเมิดมาแล้ว วันนี้ป้าป้าได้บอกอะไรน้องไหม บอกป้า ป้าบอกอะไรเมื่อป้าป้าบอกอะไรน้องเปล่าวันนี้
อืมอืม
อ่าปิดแล้วดับแล้วแบตหมด
อ่า
ไม่ไหวแล้วนะเนี่ยแม่ก็แบบเต็มที่แล้วนะเนี่ย
อยู่ไกลด้วย
นั่งรถมา เนาะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเค ไงเจอกันเนาะไงก็ว่างก็แวะไปบ้าน
ครับ อันนี้แม่บุญธรรมพี่เมฆ
แม่บุญธรรมพี่เมฆ
อยู่พัทยา นะเขารักกันมากเอออยู่เยอรมัน แล้วก็ตอนนี้มาอยู่เมืองไทยที่พัทยา ก็ ไม่ค่อยสบายก็ยังมาให้เกียรติมานะครับก็ มาลามาลา
มาสั่งมาส่งเมฆอ่ะ
มาส่งอืมอืม
อืมโอเคเนาะ
ครับเดี๋ยวผมไปส่งเดี๋ยวผมไปส่งแม่
ได้ได้ รถอยู่ไกลนะรถเขา
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยเขาขับไปจอดนู้นไม่มีที่จอดไม่ต้องเป็นไรหรอกไม่ต้องไปส่งอะไรแต่แม่ไปกับเขาก็ได้
อ๋อ ได้ได้
เขาเป็นคนขับพาแม่มาโอเคลูกนะเจอกัน
ครับ นะ ได้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับเดี๋ยววันไหนผมไปพัทยาผมแวะไปเยี่ยมอยู่บ้านนะ
จ้าจ้า ได้เลยได้เลย ได้อยู่บ้านไปพักได้เลยลูกน้ำเหมือนเดิม
ฝากฝากวัดยิมฝาก
เออบอก
แกก็อยู่บ้าน
อยู่ ไหวแล้วเขาไม่
สุขภาพไม่ดีเลยนะ
คือจิตใจก็ก็แย่เพราะวันแรกรู้ว่าแม่ก็แย่แล้วอ่ะ แม่ก็แย่แย่ที่สุดเหมือนกัน เขาพยายามมาเลย
บอกว่าหนุ่มฝากสวัสดีฝากพวด
อ่าเดี๋ยวบอกให้
เออใส่แมส
เออพูดความยัง
เจอแล้วแต่จำไม่ได้
เหรอ โอเค คลิปนี้เลยไม่ได้ไป
แสดง เกิดบ่ทัน จำชื่อไม่ได้จำแต่แต่หน้า พี่เมฆวินัยไกรบุตร
ยี่สิบเอ็ดคนโตนะคะนี่คนเล็ก ก็นานนานมาก
แต่งงานก็ไม่มีลูก แต่งก็ไม่มีลูก
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตอนที่เมฆแต่งงานอยู่
ใช่ ใช่
แต่ยี่สิบ
แต่งแล้ว อืม
ยี่สิบยี่สิบ
ใช่
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองปีได้ค่ะยี่สิบสองปีได้เพราะว่าเพราะว่าจบเรื่องที่เล่นกับเมฆก็พอ
อืม
เออใช่แต่งงานใหม่ๆแล้วก็มาเล่นค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ เรียกว่าหลังจากนั้นก็คือก็ห่างหายกันไปไม่ได้ร่วมงานเนี้ยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกันเลยค่ะก็เล่นคู่กันเลยแหละเล่นเออเราเล่นเป็นโสเภณีอะค่ะเขาเล่นเป็นชาวประมง แล้วก็มารักเราอะไรเงี้ยก็มีก็เข้าด้วยกันเยอะค่ะก็จริงๆต้องบอกว่าก่อนก่อนที่จะเล่นด้วยกันนี่ก็ติดตามผลงานของของเมฆมาตลอด นะคะ ตั้งแต่ เรื่องแรกที่เป็นหนังเนาะ
นางนาคบางระจันอะไร
นางนาคบางระจันก็ดูว่าโอ้โหพระเอกคนนี้หล่อจังเลยดูหน้าไทยมากอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้ร่วมงานกันเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่เล่นพีเรียดย้อนยุคบ่อยแล้วก็ดูไทยๆเหมือนกัน แล้วก็เคยดูเมฆเล่นกับพี่น็อตด้วยตอนสมัยที่ยังไม่รู้จักพี่น็อตยังยังไม่เคยร่วมงานกับเมฆกับพี่น็อตนะคะอันนี้อันนี้ก็ต้อง
อ่าอันนี้พี่น็อตก็คือเป็นเรื่องแรกของพี่เมฆ
ถามพี่น็อต
เรื่องแรกที่เมฆเล่นแล้วก็เรื่องแรกที่พี่เล่น
อ๋อ
นะเรื่องฉุยฉายเมื่อปีสามห้า
ช่องสามแล้วตอนนั้น
ช่องสามใช่
อืม
เราก็เป็นเป็นเด็กใหม่ วงการเลยนะตอนนั้นน่ะวงการละครเลยที่เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ก็รู้จักเมฆแต่ตรงตอนนั้นเลยนะฮะแล้วก็ก็เจอเจอกันอยู่เรื่อยๆนะฮะ ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายที่เจอเมฆก็คือมีที่ร้านกาแฟครั้งหนึ่งก่อนที่เมฆจะล้มป่วย นะก็ยังทักทายกัน
ไม่ได้เราเจอเมฆที่ที่แฟชั่นไอแลนด์ป่ะ
อ่าอันนั้นก็เจอเจอตอนลูกก็ยังเล็กๆอยู่
อ่าเจอกับภรรยากับลูกด้วย
ใช่ใช่
ก็
แต่เรียกว่าครอบครัวเราก็แบบติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจให้ตลอดในช่วงระหว่างที่รักษาตัว
คือคือต้องบอกว่าชื่นชมในความอดทน ของเมฆมากๆในการสู้ชีวิตมากๆอะค่ะแบบจะมีสักกี่คนที่เจอ โรคแบบนี้แล้วสู้ขนาดนี้แล้วก็ทำให้เป็น เอ่อคนหลายๆคนที่เจอเรื่องร้ายๆเนี่ยหันมาดูเมฆเถอะตอนนั้นก็คิดโอ้โหเมฆก็เจอขนาดนี้เขาสู้ขนาดนี้ ส่วนหนึ่งคือครอบครัวเขาเนี่ยแข็งแรง support ภรรยาลูกน่ารัก ก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดนะคะก็จนถึงวาระสุดท้ายเราก็ติดตามอยู่ห่างๆ
ก็ยังหวังว่าแบบพี่เมฆก็จะอยู่ในใจของแฟนหนังแฟนละคร
อ๋อเมฆต้องอยู่ในใจของแฟนละครแฟนหนังคนไทยตลอดไปแน่นอนค่ะเพราะว่าพระเอกอย่างเมฆหายาก
หน้าไทยๆแบบนั้นสัญลักษณ์แบบนี้นะเป็น
เอกลักษณ์
ยากเลยเอกลักษณ์แบบนี้นะหา
เป็นเอกลักษณ์
หาไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ไม่จริงใจจริงๆไม่ไม่เป็นแบบน้องเอ๋นะคะ
อืม
แล้วก็ให้กำลังใจเขาเพราะว่าเขายังมีลูกอีกตั้งสามคนนะคะ ก็มีอะไรก็บอกพี่กวางยินดีที่จะช่วย
ในส่วนของพี่กวางเองได้มีโอกาสได้เล่นละคร
ค่ะใช่
คู่กับพี่เมฆตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
พี่กวางเล่นเรื่องแม้เลือกเกิดได้ตอนนั้นทางช่องเจ็ดแต่งงานใหม่ๆเลยเนาะ
อืมใช่ใช่ยังไม่มีลูกตอนนั้น
เนี่ย ก็เล่นคู่เล่นคู่กันเลยเป็นพระพระเอกนางเอกคู่กันพี่กวางเล่นเป็นโสเภณีเรื่องนั้นแล้วก็เมฆมาเที่ยวซ่อง
อืม
<laughs> แล้วก็มามารักกันนะคะก็เมฆเป็นพระเอกที่ที่น่ารักสุภาพเขาก็เรียกพี่กวางนะคะอ่อนกว่าพี่กวางนิดหน่อย ก็ ก็ประทับใจที่ได้ร่วมงานกันเรียบร้อยสำหรับกวางแล้วเมฆเรียบร้อยแล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนที่ดูมีเอกลักษณ์อะค่ะเขาก็ไม่ไม่เหมือนใคร ค่ะ
และเอ่อก่อนหน้านี้พี่กวางได้มีการติดตามข่าวพี่เมฆมาบ้างไหมคะกับเรื่องอาการป่วยเนี่ยค่ะ
อ๋อติดตามตลอดค่ะ
อืม
ตลอดห้าปีที่ผ่านมาติดทราบตั้งแต่แรกที่รู้ว่าเมฆป่วยแล้วก็เอาใจช่วยตลอด
อืม
แล้ว ก็นั่นแหละก็เฝ้าดูเขามาตลอดจนจนเขาทรุด เขาดีขึ้น
เดี๋ยวดีเดี๋ยว
อืมอืม
อะไรต่างๆแล้วก็เรื่องราวของเขาทุกอย่างเราก็คุยกันเนี่ยกับพี่น็อตบอกพี่น็อตกวางชื่นชมแฟนเมฆมากชื่นชมเมฆด้วยที่เมฆสู้ขนาดนี้เพราะว่าพี่น็อตเนี่ยก็เคยร่วมงานกับเมฆเนาะ
อืมคือหลายคนไม่รู้ว่าเรื่องแรกที่เมฆเล่นกับเรื่องแรกที่พี่เล่นเล่นด้วยกัน
เป็นพระเอกด้วยกัน
แต่เรื่องเรื่องฉุยฉายเมื่อปีสามห้าตอนนั้นเราก็เป็นเป็นเด็กใหม่ในวงการละครด้วยกัน
อืม
ก็รู้จักเราก็ก็เจอเจอกันเรื่อยมานะครับ แล้วก็มาเห็นเมฆเล่นหนังนางนาค
อืม
บางระจันอะไรเงี้ยก็ประสบความสำเร็จก็ดีใจ เขานะครับ แล้วก็มาเจอเขาก่อนเขาล้มป่วยที่ร้านกาแฟครั้งหนึ่ง
อืม
ก็หลังก็ตอนนั้นเขาก็ยังบ้าวิ่งอยู่บ้าออกกำลังกายนะก็ยังใส่ชุดวิ่งมาเลยมากินกาแฟยังคุยกันแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ล้มป่วยเลย
อืม
นะครับแล้วก็เราก็เลยติดตามเขาผ่านผ่านข่าวแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เขานะครับแล้วก็ก็ชื่นชมอย่างที่พี่กวางบอกชื่นชมภรรยาเขาที่สู้มากแล้วก็ตัวตัวของเมฆเองที่สู้มากเลยเออคือใช่เป็นเป็นนักสู้จริงๆ
อืมใจอ่ะ ใจเขานี่เป็นนักสู้จริงๆทั้งครอบครัว
แล้วก็รู้สึกเสียดายเพราะว่าเมฆก็เป็นเป็นพระเอกไทยที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งเราหาได้ยากในวงการ
วินาทีที่พี่กวางกับพี่น็อตทราบข่าวการ